100 บาทจ้า
ค่ะ
สนใจติดต่อได้นะคะ
ค่ะ ก่อน
อร่อย
อะไร
ไลฟ์สดเลยเนี่ย
เอาค่ะเอาค่ะว่ามาโฆษณา
โอเค
อืม
เออเอออ่ะ ชวนเขามาซื้อสิยาย
โอ้ อ่าอ่าอ่าค่ะ
อ่ะ ใครสนใจก็มาเลยจ้า จากสวนยายเขียวค่ะ
เอ่อที่ไหนคะอยู่ไหนคะ
ยายเขียว ยายเขียวสุภาลัยเลข2
อยู่สุหมู่บ้านสุภาลัยเล็ก2ค่ะ
อืม
พูดอะไรดี
อันนี้มันผักไอ้นี่ใช่ไหมปลอดสาร
ปลอดสารจะไม่มีอะไรเลยแหละปลอดสารแท้ๆเลยมาหาบุ้งทุกวันเลยเนี่ย
อืม แล้วทำมากี่ปีละเพิ่งทำ
เพิ่งทำเนี่ยได้3-4 เดือนเนี่ยปลูกยังไม่ทันโตรุ่นแรกเลยนะเนี่ยน่ะ
เหรอ เหรอ
ลูก
ขายดีไหมคะ
ลูกเขาทำสลัดไงทำสลัดมีสลัดโลสลัดพวกนี้น่ะ
ที่ไหน ที่ไหนทำส่งที่ไหน
ทำไปขายที่ทำงาน
อ๋อ
มีออเดอร์มาก็ทำไปเมื่อคืนนี้ก็ทำกี่กล่องคนนี้มันช่วยทำนะ 40-50 กล่องเนี่ย
เหรอ เขามีออเดอร์ก็เลยปลูกผักเองดีกว่าใช่ไหม
อุ้ยซื้อเขามา
แพงใช่ไหม
แพงเลยไปซื้อทีละ4-5 พันมาทำ
อือหือ
ก็เนี่ยไปซื้อแต่ลูกสาวยาย
เหรอ
ซื้อลพบุรีด้วยนะเขา
โอ้โห
แม่ย่าเขาอยู่นานเขาปลูกไง
เหรอ
ก็แต่เขาปลูกนาน
จ้านี่พอหรือยังเนี่ย ยายมาดูนะ เอาเกิน20นะ พอยังคะ ได้หรือยังได้แล้วใช่ไหม
แถมเลย
ค่ะ แล้วก็ไอ้นี่ด้วย10 บาทใช่ไหม
50 บาท
เป็น 210 บาท
เอานี่เดี๋ยว อย่าง
ไอ้ลูกเอ้ยไม่ได้เอาเตามาเนาะไม่ต้มได้หรอกไหม
ถือผัก ยายถือผักน้อย
ฮะ
<laughs> โฆษณาเลยสวนยายเขียวและยายนก
ดูผักหน่อยยาย ยายเขียวยายเขียวกับยายนก
เชิญพี่น้องกันมากเนี่ย
<laughs>
สดๆจากสวนจ้า
อ่า
มันเป็นอะไรต้นไม้ นี่มัน
โลละ100ค่ะ